สวัสดีครับ พบกับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกครับ คลิปนี้เราจะพามาไหว้พระทำบุญกันที่วัดท่าเจดีย์นะครับ วัดท่าเจดีย์นั้นก็อยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมภาพภายในวัดกันเลยครับ ก็จะเป็นทางด้านนี้ก็จะติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้อ่าได้มีน้ำนะครับล้นขึ้นมาท่วมอยู่นะครับ เนื่องจากน้ำยังไม่ลดนะครับ
ฮอลแลนด์
แล้วก็รับชม ภาพ กันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค โอเคไหม เสียดายน้ำยังท่วมเลย อืมเห็นแล้วมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว
เริ่มมีเพื่อนเข้ามาแล้ว
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ